สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เปลี่ยน ไมค์มือถือนะครับ นี่คือคือไมค์ของมือถือตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้เสียครับ นี่คือไมค์ เราต้อง บัดกรี เอาตัวไมค์มาบัดกรีเข้าเนี่ยฮะ เปลี่ยนไมค์นะครับนี่นี่คือไมค์นะครับ อยู่ใกล้ๆ ไมค์ของมือถืออยู่ช่องนี้นะครับ เวลาเราเวลาเราคุย นี่ครับเราคุยไมค์เข้าด้านนี้นะครับ ก็ เราก็เปลี่ยนไมค์ตัวอื่นเข้าไปนะครับ นี่ครับไมค์ตัวใหม่ คือตัวเก่าตัวนี้ สายมันขาดสายหนึ่งครับ เราก็เปลี่ยนเอาตัวนี้เข้าไปแทน ไมค์นี้จะเท่ากันนะครับ ไมค์โทรศัพท์ เสร็จแล้วครับ ใครก็เปลี่ยนได้ถ้าไมค์ ของมือถือใครไม่ไม่ดังนะไม่มีเสียง ลำโพงเราดี ลำโพงเราดีเราฟังเพลงฟังอะไรได้แต่เวลาคุยกัน ไม่มีเสียงก็แสดงว่าไมค์ไมค์ตัวนี้เสียนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วก็เข้าลงล็อกของมันตรงนี้นะครับ ล็อกมันอยู่ตรงนี้ ก็แค่นี้ครับเรียบร้อย เราก็ประกอบเข้าใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ